มานะคะวันนี้สวัสดีค่ะวันที่ 28 เดือน 5 เอาใจสายประหยัดผ่อนต่อเดือนแค่ 5,500 เท่านั้นนะคะ มีที่Kitsadagoodcarที่เดียวเท่านั้น แล้วมาพบกันอีก วันนี้มะเหมี่ยวดอกถูกมาเลยค่ะ เอาไปเลยดอกเบี้ย 0% นาน 1 ปี จองวันนี้ 5,500 เท่านั้นนะคะสำหรับใครที่ชอบนะคะมิตซูนะคะ ตัวนี้มิตซูเลยนะเนี่ย
มิล่ะ
ตัวนี้จะเป็น ตัวมิตซูนะคะ Mirage เครื่องแค่ 1,200 เป็นอีโก้คาร์นะคะ คันนี้ได้อะไรรู้ไหม ได้รถสวยนะคะ แล้วก็ได้ไมล์แท้ไมล์แค่ 60,000 โลที่สำคัญปี 2017 ไมล์แค่ 60,000 โลถือว่าใช้น้อยมากนะคะ 319,000 บาทเท่านั้น 319,000 บาทเท่านั้น ผ่อนต่อเดือนแค่ 5,500 บอกเลยว่าซื้อรถตอนนี้คุณมีแต่คุ้มกับคุ้มเพราะอะไรรู้ไหมคะ ดอกเบี้ย 0% นาน 1 ปี แถมขับฟรีอีก 5 เดือน ใช้เงินออกรถหรือเปล่าไม่ต้องใช้ เอาสิ Kitsadagoodcarให้จริงนะคะ แล้วรถเนี่ยราคาถูกมากที่อื่นเขาตั้งกันประมาณ 350,000 นะคะ ที่นี่ไม่ต้องออกรถแม้แต่บาทเดียว เอาไปเลยคันนี้จัดเต็มจัดเกิน 319,000 บาท ผ่อน 5,500 ต่อเดือนเท่านั้น ดอกเบี้ย 0% นาน 1 ปีนะคะ 319,000 บาท อย่าลืมนะ ปีใหม่มากปี 2017 ตัวสวยมาก Minor Change ตัวใหม่ มีไฟตัดหมอกด้วยดูสิ เล็กกระทัดรัด เป็นรถที่น่ารักมาก Mirage ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะ มา สีตัวนี้จะเป็นออกสีม่วงๆหน่อยนะคะ สีออกม่วงๆนะคะ
แม่เผื่อมัน
สีสวยสีเหมือนเปลือกมังคุดนะคะ นี่มาดูแม็กของเขานะคะ แม็กหลายก้านมากรถ แม็กไม่มีรอยดุ้งเลยนะคันนี้นะคะ ยางยังใหม่ 100% ยางใหม่มาก มีดอกยางโชว์อยู่เลยนะไล่มาเรื่อยๆ คันนี้มีกระจกมองข้าง กระจกมองข้าง ไฟเลี้ยวด้านข้าง อ่ะ กระดุงก็ให้ไปด้วย <laughs> เบ้าจับมือเปิดก็มีนะคะ มาพร้อมกันสาดนะคะไล่มาเรื่อยๆ ไล่มานะคะ เห็นไหมตัวนี้นะคะ มีร่อง อ่ะนะคะ คันนี้นะคะ ด้านหลังของเขาจะเป็นตัวเดิมนะคะ ไฟเดิมนะคะ ไม่มีชนไม่มีคว่ำสีทุกอย่างเสมอกันหมดนะคะ การันตีตัวรถได้บอดี้ทั้งรอบคัน แล้วก็กล้าการันตีนะคะ เบาะโอ้โห ซูมไปเลยสำหรับตัวนี้ เห็นไหมเห็นน็อตไหมคะ เห็นน็อตไหมด้านข้างของเขา 310,000อ่ะแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะเมื่อกี้นะเรา มีซูม ให้ลูกค้าดูว่าเม็ดอาร์ตตัวเนี้ย เม็ดอาร์ตตัวเนี้ยมี นะ แล้วที่สำคัญ
แบบเดิม
น็อตยังไม่เคยแกะน็อตเดิมอยู่ต่างจังหวัดโอนจองมาได้เลยบอกเลยว่าทึ่งมากพอเปิดมานี่สีเดิมเลยนะคะตัวนี้อยู่ต่างจังหวัดโอนจองมาให้มะเหมี่ยวได้เลยสำหรับมิซูแอททาตัวนี้ นะคะ สวยจนน่าตกใจบอกเลยผ่อนแค่ 5,500 เท่านั้นนะคะ อ่ะมา นี่นะคะเดิมนะคะเดิมเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะด้านในกันนิดนึง นะคะอันนี้นะคะไมล์แค่ 60,000 โลนะคะอ่ะหน้าจอของเขาหูทัชสกรีนได้ด้วยรถเล็กกระทัดรัดนะคะ เนี่ยเลื่อนเบาะได้นะคะเลื่อนไปเลื่อนขึ้นได้นะคะแล้วประหยัดน้ำมันมากนะคะสำหรับคันนี้เครื่องนะคะแค่ 1,200 ประหยัดน้ำมันจริงๆนะคะพวกแอร์ดิจิตอลทุกอย่างหมดเรียบร้อยนะคะตัวนี้สามารถทัชสกรีนกดได้เลยนะคะ navi ทุกอย่างมีหมดนะคะคอนโซลโอ้โหอันนี้มีการลองด้วยใหม่มากนะคะ เข้ามากลิ่นใหม่เหมือนโชว์รูมเลยเหมือนเบาะแล้วคิดดูนะคะเบาะไม่มีแตกลายงานะคะเพราะมันเป็นเบาะผ้า <laughs> เอ้ยไม่เล่นด้วยเลยเหรอ <laughs> เบาะสวยมากนะคะตัวนี้นะคะตะเข็บขาวนะคะเป็นเบาะผ้าสามารถถ้าเปียกเช็ดน้ำได้เลยนะ เช็ดแห้งเลยนะคะไปดูด้านหลังกันไป ด้านหลังก็กว้างขวางนะคะนี่ เบาะอันนี้อย่าลืมนะตัวนี้จะเป็นตัว5ประตูเบาะสามารถที่จะพับลงมาได้ด้านข้างของเขาก็จะเป็นด้านขอบประตูแผงประตูเป็น piano black นะคะสีดำมือจับ ที่จับด้านข้างของเขาหรูหรามากมือกดสตาร์ทนะคะตัวนี้เป็นมือกดสตาร์ทนะคะขึ้นรถมากุญแจคุณทิ้งไว้ในกระเป๋าได้เลยนะคะมือกดสตาร์ทนะคะเหยียบเบรกปุ๊บกดได้เลยนะคะตัวนี้มีฟังก์ชันด้วยเวลา ปรับเสียงด้านตรงนี้ไม่ต้องเอื้อมไปแล้วก็ปรับปุ่มตรงพวงมาลัยได้เลยพวงมาลัยของเขานะจะตัดด้วยโครเมียมเล็กๆน้อยๆพร้อม piano black ทำให้ดูหรูหรายิ่งขึ้นนะคะออกแนวสปอร์ตนะคะคันนี้นะคะ ตัวมิซูตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะที่จะมาเสนอแนะลูกค้าจะเป็นรถที่ประหยัดชั่วโมงนี้เพราะว่าเครื่องมันแค่ 1,200 ชั่วโมงนี้เราอยากให้ลูกค้า ได้รถสวยๆได้รถดีๆไปใช้เพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้เนอะทุกอย่างเนี่ยใครๆก็อยากประหยัดเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะมะเหมี่ยวดอกถูกมาไลฟ์สดให้คุณลูกค้าได้ ดูรถตัวนี้เลยแนะนำคันนี้เลยนะคะเอาไปเลยดอกเบี้ย 0% นาน 1 ปีแถมขับฟรีอีก 5 เดือนแค่ได้ขับฟรีไปเนี่ยค่ะก็คุ้มแล้ว ได้ขับฟรีไปคุ้มแล้ว ปี 17 เครื่องแค่ 1,200 319,000 บาทไม่ 60,000 โลรับไปเลยค่ะ อ่ะมาคันที่ 2สำหรับวันนี้นะเจ้า MG เครื่อง 1,500 ปี 20 สำหรับลูกค้าที่อยากได้เครื่องแรงขึ้นมานิดนึงแต่ก็ประหยัดน้ำมันเหมือนกันนะคะ MG อันนี้สีขาว 369,000 บาทผ่อนต่อเดือนแค่ 7,000 เท่านั้นสำหรับอัพเครื่องขึ้นมานิดนึงนะคะแต่ว่าอัตราการกินเนี่ยไม่เยอะไม่ห่างกันนะคะประหยัดเหมือนกันสำหรับ MG ตัวนี้มีหลังคาสลูปด้วยเดี๋ยวเราไปดูตัวนี้นะคะคันนี้จะเป็นหน้าใหม่ minor change เรียบร้อยจะเป็นโฉมหน้าของเขาจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะเห็นไหม กระจังหน้าโครเมียมนะคะตัวนี้ สวยงามมากจริงๆนะคะเดิมนะคะตัวนี้เดิมมากนะคะอุ้ยมีคนเดินผ่านด้วย <laughs> เดิมมากจริงๆนะคะสำหรับคันนี้ไม่ 20,000 โลเองนะคะไม่แค่ 20,000 โลนะคะตัวนี้นะคะการันตีผ่อน 7,000 เอาไปเลยดอกเบี้ย 0% นาน 1 ปี ดอกเบี้ย 0% นาน 1 ปีเราให้ด้วยโหวันนี้
ใช่ งงเลย
ลูกค้าเยอะมากนะคะเดี๋ยวให้ซูมนิดนึงนะคะนู่น
ลงเล่นด้วยเรื่องของเรื่อง
ลูกค้านะคะ ด้านหน้าก็ลูกค้านะคะโอ้โห
ใช่
เยอะมากจริงๆนะคะอ่ะไล่มาเรื่อยๆนะคะโหฝนมาด้วยวันนี้บรรยากาศดีมากนะคะวันเสาร์ลูกค้าเต็มร้านเลยเหมือนทัวร์ลงเลยนะคะลูกค้าสนใจรถโทรเข้ามาหามะเหมี่ยวได้เลย
คอนเฟิร์ม
0838888181 นะคะมาที่ตัวรถกันอีกทีคุณลูกค้าอยู่ในหน้าจอนะคะดูได้เลยนะสีทุกอย่างเสมอกันหมดนะคะจะเป็นกระจกมองข้างก็สีเสมอไล่มาเรื่อยๆนะคะดูได้เลยนะคะก็จะเป็นสีเสมอทั้งหมดนะคะกันสาดมาจากโชว์รูม MG เลยนะคะตัวนี้ติดให้ไปด้วยนะคะอ่ะ ที่สำคัญชอบอะไรรู้ป่ะแม็ก ขอแม็กอีกรอบหนึ่ง แม็กเวลาลงก้านนะ บอกเลยลงถนนนี่เท่มากแนวสปอร์ต แนวสปอร์ตมากๆนะคะอ่ะตัวนี้5ประตู 5 ประตูย้ำเลยนะ คิดไว้เลยเห็นรถ5ประตูปุ๊บเบาะแถวหลังพับนอนได้หมด ทุกคัน เน้นย้ำทุกคันถ้าเห็น5ประตูคือเบาะแถวที่2เนี่ยพับแลบไปเลย
แต่รถพี่ผมมิลาดแม่งพับไม่ได้
นะ ทำไมอ่ะ
เออมันติดอะไรก็ไม่รู้
ก็โหอันนั้นไม่ไหว อันนั้นไม่ไหว
เออขึ้นไหม
อ่ะมา ด้านหลังนะคะ จะมาพร้อมเซ็นเซอร์1จุด2จุด3จุดเซ็นเซอร์3จุดนะคะ เซ็นเซอร์1 2 3จุดนะคะโลโก้ MG นะ มา เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในเพราะตอนนี้นะคะลูกค้าตามนิดนึงเดี๋ยวเราจะไปไวกันนิดนึงแต่ถ้าลูกค้า อยากดูรถมะเหมี่ยวจะไลฟ์สดให้ดูชัดๆเลยนะคะ0838888181นะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน มาค่ะ สำหรับคันนี้นะ
เขาบอกว่าผมขับเสียอยู่แม่งพังบ่อยมากกุ๊กกิ้งก้องแก๊งเลยไม่รู้ว่าอยากจะเอารถไป turn รับไหม
<laughs> รับค่ะ สำหรับภายในจ้าตอนนี้เราจะให้ดูนะคะเราจะให้ดูความสะอาดกับความสดนะคะเพราะว่าคันนี้ไม่อยู่แค่ 20,000 โลเท่านั้นนะคะความสะอาดของเขาเอาไปเต็มร้อยนะคะความสดของเขาก็เอาไปเต็มร้อยไม่แค่ 20,000 โลเองนะคะหน้าจอสัมผัสได้นะคะตัวนี้นะคะที่สำคัญมีหลังคาสลูปเปิดให้ได้ด้วยนะคะหลังคาเปิดได้ด้วยนะคะพวงมาลัย cruise control ขับไปเลยพวงมาลัย multifunction นะคะสามารถที่จะกด นะคะ option ตรงนี้หรือว่าคุยบลูทูธตรงนี้แล้วเปิดปิดจากพวงมาลัยได้เลยนะคะ option เปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะไม่ต้องเอื้อมไปหน้าจอนะคะเวลาขับรถเนี่ยมันจะ อันตรายเราขับไปแล้วก็ใช้มือ สั่งการด้วยเสียงทุกอย่างอ้าปาก
ไปซื้อกะเพรา
เรดิโอ ไม่ได้
อ๋อไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ ฮัลโหล MG อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาเป็นบลูทูธหรือว่าสั่งการด้วยเสียงคือคุณจะพูดให้เปิดฮัลโหลสเตดิโออะไรอย่างเงี้ยคือ
ไอ้เรื่องมันจะมีเสียงตอบกลับมาใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่
ฉันไม่เข้าใจ
<laughs> นั่นมัน Siri
อ๋อโทษโทษโทษ
<laughs> คุณไม่ใช่ Siri <laughs> ไม่ใช่ เขาก็จะเหมือนแบบเขาสั่งการด้วยเสียงอะค่ะคนที่เล่นนี่คือเขาจะแบบพูดแบบภาษาสำเนียงอังกฤษต้องชัดเจนเป๊ะนะคะ
สักหนึ่งท่อนไป
I don't know <laughs> เบาะโคตรชอบเบาะอะดูดิ เบาะใหม่มากนะแล้วเบาะตัวนี้มันดียังไงเวลาน้ำหกใส่คุณเช็ดได้เลยสะอาดมากอ่ะ369,000สำหรับคันนี้ปี 2015 นะคะปี 2020 MG นะคะผ่อนต่อเดือนแค่ 7,000 369,000 บาทนะคะใครสนใจโทรหามะเหมี่ยวได้เลยนะคะย้ำ 369,000 บาทผ่อนต่อเดือนแค่ 7,000 โปรโมชั่นรับไปเลยดอกเบี้ย 0% นาน 1 ปี แถมค่ะฟรีอีก 5 เดือนโทรมาหามะเหมี่ยวได้เลยนะคะส่วนตัว Mitsubishi Mirage ตัวนี้จะเป็น 319,000 บาทเครื่อง 1,200 ปี 2017 เครื่อง 1,200 ปี 2017 ไมล์ 60,000 โลฟรีดาวเหมือนกันออกรถ0 บาท2คันนี้จัดได้เกินจัดได้เต็มเหลือเงินกลับบ้าน 20,000 เอาไปเลยนะคะสนใจโทรหามะเหมี่ยว 0838888181 วันนี้ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
3 2